ยิ้มสวยรับเลยนะครับติ่มซำโอเคสวัสดีวันแม่นะครับสวัสดีรอบค่ำวันแม่นะครับ โอเคส่งงานบ้าน CuestHouse นะครับนี่ติ่มซำ ตาดีขึ้นแล้วครับทุกอย่างดูไม่มีน้ำตานะฮะตาแห้งดีโตดีนะครับวันนี้ติ่มซำโอเคแล้ว โอเค พี่กวากสวัสดีครับแหมมาถึงเดินมาให้รูปนะครับพี่กวากอันนี้ก็อยู่เข้ามาสักพักหนึ่งก็ดูชินกับเราครับพอเราขยับนี้เขาเดินยกเว้นว่าเราแบบ ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วๆเขาจะมีตกใจบ้างนะครับแต่ถ้าเราเดินปกตินี่เขาโอเคมาก ค่อนข้างสงบแล้วนะครับพี่กวาก แมวของแม่น้องอ่ะปลาทูก็สบายดีเป็นเจ๊ใหญ่โดยชัดเจนมากนะครับณเวลานี้ปลาทู ที่บ้าน CuestHouse ตามดูเดินตามครับนี่ตอนนี้ นี่ตามครับตามนี่หยุดหยุดมีหยุดนะฮะตามพอเราเดินต่อนะครับเดินต่อนี่ตามนี่เห็นไหม เดี๋ยวนี้ติดคนเรียบร้อยแล้วพี่กวากเนี่ย โอเคอ่ะแต้มบุญแมวแม่หนู แต้มบุญนี่ก็ยังเรียกว่าระวังตัวอยู่นะครับเข้าใกล้เราได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ใช่เข้าไปคนจับเนาะ อ่ะโจลี่ ลูกสาวแม่เนนะครับโจลี่ ตอนนี้ก็อยู่ไปทั่วเลยครับ <coughs> อยู่อันนั้นกรงแต้มบุญนะ อยู่กับแต้มบุญทีอยู่กับกวักก็ได้อยู่กับ แทมมี่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะนั่นแทมมี่นะครับ แทมมี่สบายดี <coughs> โอ้ยขอโทษนะยังไอไม่หายเลยผม อ่ะพี่ออร่าอ่ะพี่ออร่าเข้าไปไหนละ เนี่ยดู นั่นเข้าไปอยู่ข้างในกับ แต้มบุญนะครับโจลี่แทมมี่คนสวยว่าไงคะ ว่าไงคนสวย เจ๊เอ๋ ขาคนสวยว่าไง ทักทายแม่เนด้วย อ่ะแล้วก็ โอล่านะครับลูกสาวแม่มูกับพ่อยอด <laughs> เดี๋ยวนะหายไม่ได้กวัก เดินมาหัวโดนโอ้ยโดนตบอีก กวักนี่บางทีอารมณ์เขามันเป็นลูกผิดจุดนี่โดนไปนะเธอมาไถฉันเองแล้วดูโดนตบเดี๋ยวสักมีเลือดออกไปดูเราโชว์แผลอ่ะเอา พี่โอล่าต่อเนี่ยเดินหัวมาไถเอาหัวมาไถพอไถเสร็จแล้วก็มาตบเขาอะไรของเธอเนี่ย ฮะ อ่ะ ทักทายนะครับตอนนี้ก็ปล่อยอยู่กับทุกตัวได้นะครับอันนี้โอ่งนางชอบโอ่งครับที่ประจำ จ๋า ว่าไงคะ เธอตบฉันเลือดออกอีกแล้วเนี่ยพี่กวาง โอเคอ่ะแล้วก็ นี่ต้องทำห้องพิเศษให้เขานะครับคือโอบาระฮะบาระบาระขาขอถ่ายหน่อยนะคะ อุ้ย ตกใจออกบาทูกับโอล่า ประมาณว่า คงเดินผ่านกันพอดีฮะจ๊ะแล้วก็ปลาทูนี่เขาไม่ได้เป็นแมวที่ไปตีใครก่อนนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเหมือนเขาเป็นแมวที่คุมที่นี่อยู่นะครับ อย่าง โอล่าเขาก็จะเรียกว่าอะไรล่ะก็ค่อนข้างจะรู้แล้วว่าที่นี่ใครใหญ่นะครับนุ่นตัวนั้นนะครับอ่ะกลับมาที่บาระกันต่อบาระนี่คือเหมือนกับว่าต้องมีห้องส่วนตัวให้เขานะครับไม่งั้นเขา จะชอบไปนอนอยู่ในกระบะเวลาเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมีห้องให้เขาเนี่ยก็จะแยกห้องสัดส่วน เขาก็รู้สึกว่าจะมีที่เขาสบายใจขึ้นนะครับ วันนี้ยังมีน้ำตาลอยู่มีน้ำตาอยู่อ่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ไลซีนเขาเนาะ โอเคทักทาย โอเค พี่ พอตเตอร์วันนี้ก็ได้อยู่ข้างนอกมา6 ชั่วโมงนะฮะโดยประมาณเพิ่งเก็บน้องไปสักพักหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ปล่อยกลุ่มใหญ่ออกมานะครับพี่พอตเตอร์สบายดีรักคนรักนุชสุดหัวใจแต่ว่าเรายังไม่กล้าปล่อยรวมกับแมวตัวอื่นมากนะครับ อ่ะ ตอนนั้นหมดแล้ว โอเคมาดูสมาชิกใหม่บ้านเราอยู่มาวันที่เท่าไหร่3อ๋อเดี๋ยวก่อนไปแอบดูมาแอบดูอันนี้ผมรู้แล้วตัวนี้น่าจะครีมนวดส่วนตัวบนนั้นน่าจะแชมพูเพราะเราใช้หลักการว่าครีมนวดอาจจะค่อนข้างติดโคนจะค่อนข้างอ่อนติดโคนเมื่อกี้นี้เราให้แมวเลียเนาะ ก็ให้แมวเลียเขาดูเขาก็มาร้องเรียกให้จับได้ลูบได้มีเพลอเบาๆนะครับก็ผมขอตั้งชื่อตัวนี้ว่าครีมนวดแล้วกันนะครับส่วนตัวนั้นแชมพู ส่วนแชมพูเนี่ยก็ยังดู หวงเนื้อของตัวอยู่นะครับเมื่อกี้พยายามให้มันเลียก็มาเลียได้บ้างนะครับแต่ก็มีขู่ออกมาเป็นระยะระยะ นะครับ เอ๋จ๋าแต่ครีมนวดนี่เดี๋ยวสักพักจะปล่อยเขาเดินนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขอให้เขาคุ้นเคยกันนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าจับไม่ได้เนี่ยเราไปปล่อยเขาเนี่ยจะลำบากกว่านะครับ อ่ะ เบลล่าสวัสดีค่ะคนสวย เบลล่านี่ก็โอ้นี่เบลล่าตาแฉะเบลล่านี่คือ แต่ว่าดีขึ้นจากเมื่อวันซืนเมื่อวันซืนเนี่ยคือจะมีอาการจามเยอะค่อนข้างเยอะจามเยอะนะครับให้กินไลซีนไปก็ดีขึ้นนะครับตามลำดับเพราะตอนแรกเนี่ยคือเหมือน วันนี้เขาเริ่มมีอาการเนี่ยคือจามถี่มากแต่ว่าอันนี้อยู่กับเขามาพักใหญ่ๆนะครับก็ จามน้อยครับเรียกว่าน้อยน้อยกว่าวันแรกที่เป็นก็อาการจะอยู่ในหน้าน่าจะเป็นอาการขาลงแล้วของอาการไม่สบายนะครับ โอเค ทักทายจากบ้าน CuestHouse นะครับสวัสดีวันแม่แห่งชาติด้วยทุกคน นี่ก็ตามซะ ทุกที่ที่ไปตามกดดันตลอดพี่สุดหล่อของบ้านเรา โอเคสวัสดีครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับ